แล้วก่อนเสียบเนี่ยถ้าบางทีกิ่งมันเต็มเนี่ย ตัดออกให้หมดเลยฮะมันแย่งอาหารกิ่งที่เสียบ
ถ้าไม่จำเป็นก็
เพราะว่า กิ่งเดิมเนี่ย มันกินอาหารดีกว่ากิ่งเสียบอยู่แล้ว
อืม
กิ่งเสียบมันมีตำหนิเอาออกให้หมดมันจะไม่แย่งอาหาร
อ๋อเหมือนอันเนี้ยที่เราไปไปเสียบที่โรบินสันกันมาใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่เนี่ยมันติด
อันเนี้ยถึงมันจะแย่งแต่มันไม่ได้แย่งอันนี้
ครับ ตอนนั้นผมก็ตัดใบหมด มันเพิ่งมาแตกตอนนี้
อ่า อ๋อค่ะ
ผมเสียบเผื่อไว้สักสองกิ่ง
เสียบเผื่อไว้สักสองกิ่งนะคะ
ผมผมไม่รู้มันจะร่อนหรือเปล่า
มาแล้วครับ
มันไม่เคยร่อนเลยแก้ว มันไม่เคยร่อนเลยฮะโอ้พอได้อยู่
เสียบทุกครั้งเนี่ยเสียบบนกิ่งหนึ่งล่างกิ่งหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
ครับได้ฮะ ตอนนี้ต้องระวังนะเพื่อมันพลาดโดนมือเนี่ยต้องระวัง
อืม
อ๋อนี่เราต้องชมอยู่แล้ว
พอได้มั้ยพอได้อยู่ พอได้อยู่ โอ้ซ้ายขวาเหมือนกันเนี่ย
ซ้ายขวาเหมือนกันที่ตาด้วยนะคะ
ครับ ทำเป็นริมฮะทำเป็นริมฮะ
มันเป็นริมเหมือนมะขามแบบเมื่อกี้ไง
ฮะปากฉลามอันนี้เอายาวแค่ไหน ดูความเหมาะสมอะเอาใหม่เอาใหม่
สองฝั่งเลยไหมครับอาจารย์
สองฝั่งซ้ายขวา
ประมาณเซน
ประมาณสองสองเซนขึ้นไปฮะ ประมาณนั้นกิ่งที่เสียบ ไอไอกิ่งที่เสียบเนี่ย ไม่รู้ว่าบางคนเอายาว ไม่
ไม่ตายตัว
ไม่ต้องให้ยาวฮะ
อืม
ประมาณนี้ฮะ
เอาแค่นี้พอ
อ่า
ไม่ต้องให้ยาวมากบางคนบอกยาวมาก
ครับนี่ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ใช้มือง้างเลย
ฮะ
โอ้ผมก็มาแล้วครับ
อือหืออ๋อ แค่นี้เลย
ครับ ไม่ต้องใช้ยาฮะ เหมือนยอดเนี่ยมันใหญ่ไปนิด
คิดว่าจะต้องใช้ยาทาแตก
ครับ
เฮ้ยกิ่งซาน
จะเสียบกันอย่างนี้
ไว้ก่อน
ของใครน่ะ
เลยนะครับ
ไม่ตอนนี้รับไม่ได้
<laughs>
ก็ลาเหมือนกันฮะแผลไม่ต้องยาวมาก
อืม
โอ้ใส่ก็ก็เสียบได้อย่าง
นี่ครับ
ปากกากอง เหมือนเหมือนกันหมดฮะนี่ฮะเผื่อ
เสือ
เผื่อติดไม่ติดสำรองไว้ก่อน
อ๋อสองกิ่ง
ครับ
อันนี้อะไรครับอาจารย์
อันนี้เทป
เอฟ
เดี๋ยวพันกิ่ง
พันกิ่ง เนี่ย
อ
พันไปเรื่อยๆเลยื
ม
มันต้องนิ่มนะต้องไม่ใช้แรง
ฮะ
ถ้าใช้แรงมันจะกลายเป็นเส้นเดียว
เรื่อยๆ เนี่ยได้อยู่ฮะ เนี่ยพออยู่แล้วก็ดึงมันก็รัดไปในตัวเลยฮะ
ใช้งานง่าย
อืม
ครับ แค่นี้ฮะ
แค่นี้เลย
แล้วก็ทำร่มไอ้ควบแน่นเลยฮะตามขนาดกิ่งฮะ ตรงนี้ ผูกให้แน่นเลย บางทีถ้ามันเป็นร่องนะ เอาดินเหนียวมาอุด เนี่ยพันร่องทาร่องเคลือบให้หมดเลย
เออกิ่งมันขรุขระอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันคูค่าละไอพอเราผูกแล้ว อากาศไม่อยู่
อากาศเข้าได้
มันเข้าออกได้ฮะ
เพราะว่ามันเป็นร่อง
ใช่ฮะ
ใช่ไหมตะเออตะโกนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะอาจารย์
ฮะ
ผิวมันขรุขระผิวไม่เรียบ
ค่ะมะขามก็เป็นค่ะน้ำเข้าเลย
เหมือนกันฮะต้อง
ฝนตกน้ำเข้าไปเลยค่ะ แก้วอะ
ไอ้ตัวเห็นตะโกใหญ่ๆถูกไหมสูงสูงๆโน้นต้นใหญ่ถุงใหญ่ๆครอบอีกที
อ๋อเพราะว่ามันแตกร่องมันใหญ่อะเนาะ
ครับ ใช่มันอัดควบแน่นไม่อยู่ฮะ
อ่าอ่า
เนี่ยฮะ
ใช่ใช่ผิวมันแตก
อยู่แล้ว
นี่ก็กี่วันครับอาจารย์เนี่ย
ประมาณยี่สิบวันฮะ
ไม่แล้วอย่างนี้ต้องคุมไอ้กระดาษไหม
ยี่สิบวัน
มะขามก็ยี่สิบวันเหรอจ๊ะ
มันอยู่พอๆกัน แต่มันไม่ตายตัว
อ๋อ
ยี่สิบยี่ห้าเดือนหนึ่งสิบห้าแล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้น
อย่างนี้ต้องคุมกระดาษไหมเนี่ย
อยู่กลางแดดคมคุมกระดาษ แต่ถ้าอยู่ในร่มใต้ร่มไม้ไม่ไม่ต้องคุมฮะหรือเช้าเช้าๆโดนแดดหน่อยจะดีฮะลาเชื้อรามันไม่เกิดดีฮะ
โอเค
โดนสักหน่อยดี
อัน อันนี้คือเสียบแล้วนานยังครับเนี่ยอาจารย์
อันนี้เสียบประมาณเดือนไหม
วันนั้นน่ะ
แล้วก็ก่อนสมมติเห็นว่าติดแล้วนะ หรือใบร่วงก็แกะออก เอาใบร่วงออกทิ้งให้หมด แล้วก็ห่อใหม่ปลูกใหม่
อ๋อเพราะอะไรอาจารย์
บางทีมันมัน
อ๋อ
ร่วงตรงนี้เดี๋ยวเป็นเชื้อราฮะ
อ๋อ
แล้วสมมติติดแล้ว เอามีดเจาะสักหน่อย เจาะให้อากาศเข้าที่ติดแล้วนะ ให้มันรู้ตัว แล้วเราค่อยเปิด เจาะสักห้าวันเจ็ดวันก็ได้ พอมันดูว่าแข็งแรงดีค่อยเปิดทีเดียว ประมาณนั้น ให้มันรู้ตัว
มันรู้ตัว
ครับ
โอเค
พอติดแล้วแข็งแรงแล้วก็ใบทับทิมเนี่ย มันโตเร็วมาก โตพอๆกับตะโกนาเพื่อๆเร็วกว่าตะโกนาอีกนะครับ เขาจึงได้นิยมใบทับทิมเสียบนะครับ
โอเค
ใบนิยมใบทับทิมเสียบติดง่าย แต่ตอนไม่ออกรากรอยต้นจะออกสักรากยังยากเลย เนี่ยนะครับ
อะไรต้องเสียบ
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้การเสียบประมาณ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ